สวัสดีครับวันนี้ครัวเชฟบุ๊คจะมาทำข้าวหมูกระเทียมไข่ข้น
เอ้ยสุดยอดเลยมาพ่อ วันนี้เราจะทำข้าวหมูกระเทียมไข่ข้น มันไม่ใช่ทำไข่ข้นแล้วเอาหมูกระเทียมมาราดนะ มันเป็นลักษณะเหมือนเอาไข่ลงไปผัดกับหมูกระเทียม ตอนนี้เขากำลังฮิตกันคุณผู้ชมถ้าใครดูในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นนะว่ากำลังฮิตกันมากเลย เมนูนี้รับรองว่าติดใจทุกคนแน่นอนอยากจะให้เห็นพร้อมๆกันเพราะว่ามันเร็วมากคุณผู้ชม
Bye bye.
อันดับแรกมาดูวัตถุดิบก่อนวันนี้ใช้หมูนะครับ เป็นหมูสันนอกนะครับผมสันนอกได้สะโพกก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีกระเทียมครับพริกไทยเอาพริกไทยเม็ดจะอร่อยกว่านะครับเดี๋ยวมาตำเองแล้วก็มีไข่สักฟองหนึ่งเอาไว้ทำให้เป็นไข่ข้นถ้าฟองเล็กก็2ฟองก็ได้ถ้าฟองใหญ่ๆแบบนี้ก็ฟองเดียวแล้วก็เครื่องที่จะใช้หมักหมูต้องมีแป้งข้าวโพดนะ ซอสถั่วเหลืองก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับ2อย่างนี้ต้องใช้ในการหมักหมูถ้าไม่มีไม่ได้อันดับแรกเรามาหมักหมูกันก่อนแล้วกันนะ เนื้อหมูวันนี้เลือกเป็นสันนอกคุณผู้ชมจะใช้เป็นสะโพกก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยแล้วก็เนื้อหมูตรงนี้ประมาณสักโอ้โหน้อยมากตรงนี้สัก100กรัมได้มั้ง ประมาณ120กรัมตรงนี้ก็คือถ้าทำ120หรือ130กรัมทำเป็นราดข้าวในร้านอาหารตามสั่งก็ได้ประมาณ2จานตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปประมาณไม่ต้องเต็มช้อนหรอกเพราะมันน้อยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแป้งประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลืองคุณผู้ชมซอสถั่วเหลือง นะครับมันจะหอมหน่อยสักประมาณอันนี้ก็ครึ่งช้อนคุณผู้ชม ไม่ต้องเยอะ นะครับประมาณนี้ แค่นี้นะครับ2อย่าง ซอสถั่วเหลืองกับแป้งนะครับแป้งข้าวโพดนะครับมันจะทำให้หมูนุ่มด้วยแล้วก็เด้งแล้วก็กรอบด้วยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อย่างคือน้ำมันพืช น้ำมันพืชเนี่ยผมจะบอกประจำเลยเวลาหมักหมูเนี่ย นะครับมันจะเป็นตัวที่แบบเหมือนช่วยให้แบบเครื่องต่างๆมันซึมเข้าในเนื้อหมูง่ายขึ้นคุณผู้ชม เสร็จแล้วเคล็ดลับจริงๆอ่ะก็คือต้องมีแป้งข้าวโพดส่วนไอ้ที่จะปรุงเนี่ยคุณจะปรุงด้วยซอสถั่วเหลืองจะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวจะปรุงด้วยอะไรมันแล้วแต่บางคนก็ใช้รสดีอโรมาตอะไรก็ว่าไปได้หมดแต่ว่าเคล็ดลับจริงๆคือ1ต้องมีแป้งข้าวโพด2ต้องมีน้ำมันและต้องเป็นน้ำมันที่ไม่เป็นไขเท่านั้นอย่างน้ำมันถั่วเหลือง อีกอย่างหนึ่งคือต้องนวดครับอันนี้คือเคล็ดลับต้องนวด แป้งข้าวโพดน้ำมันและต้องนวดไม่นวดไม่ได้ครับไม่นวดไม่อร่อยคุณผู้ชมแล้วก็พักเอาไว้ครับคุณผู้ชม อย่างน้อยๆเนี่ยจริงๆแล้วประมาณ30นาทีก็ได้แล้วหมูกระเทียมนะครับจริงๆก็คือใช้กระเทียมไทยได้เลยเพราะมันจะอร่อยนะครับตำทั้งเปลือกนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ ระวังตรงคั่วกระเทียมนิดนึงอันนี้ผมตัดออกนะนี่คุณผู้ชมผมแนะนำเวลาที่จะทำกระเทียมนะ บางคนบอกว่ามันมานั่งฉีกคั่วไม่ได้คุณใช้กรรไกรตัดอย่างนี้ปั๊บตรงไหนแข็งตัดออกนี่ผมใช้กรรไกรตัดไปแล้ว นะครับมันจะง่ายแล้วก็พริกไทยครับอยากทำหมูกระเทียมหมูกระเทียมคืออะไรครับหมูกระเทียมพริกไทยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำหมูกระเทียมให้อร่อยเนี่ยคุณต้องมีพริกไทยเม็ดด้วยอ่ะเกลือใส่ประมาณแบบ เศษๆเลยคุณผู้ชมปลายๆเลยเราไม่ได้เอารสเค็มเกลือเลยแต่ถ้าคุณไม่ใส่เกลือนะปัญหามันคือว่ามันจะตำยากด้วยแล้วก็พวกกระเทียมมันอาจจะดำได้ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเราจะเอาเวลากินไปแล้วเจอเครื่องมันด้วย ผมเปิดเตาแล้วนะครับผม นะครับใช้ไฟ การปานกลางครับคุณผู้ชมเราทำอาหารเราไม่ใช่มืออาชีพเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงครับปานกลางไปเรื่อยๆเอาละครับผมมา ผมใส่น้ำมันลงไปต้องมีน้ำมันเยอะคุณผู้ชม อันนี้มันเป็นสูตรของมันเลยนะ มันจะอร่อยตอนที่น้ำมันมันลอยๆนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นน้ำมันจะเยอะหน่อยใส่น้ำมันประมาณสัก2ช้อนได้คุณผู้ชมนะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันเหมือน หลายคนบอกว่าแล้วมันจะเลี่ยนไหมเปล่าครับเราเอาน้ำมันเนี่ยทำให้เหมือนกับน้ำมันกระเทียมเจียวอ่ะคุณผู้ชมความอร่อยมันอยู่ตรงนั้นแหละ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องรอร้อนคุณผู้ชมเชื่อผม ถ้าคุณรอกระทะร้อนจัดๆน้ำมันร้อนจัดๆพอคุณใส่กระเทียมลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระเทียมคุณไหม้ ผัดกระเทียมกับพริกไทยให้หอมนะคุณผู้ชมอันนี้จะน่ากินมากๆบอกเลยตอนนี้ แล้วก็ตามด้วยหมู ให้มันพอเกรียมหน่อยอย่าเพิ่งให้มันแข็งนะครับแล้วก็ตามด้วยหมู แล้วก็ผัดลงไปครับอันนี้น่าจะได้ประมาณถ้าเป็นอาหารตามสั่งนี้ได้ประมาณ2จานคุณผู้ชม ทุกอย่างเริ่มได้ที่แล้วผมเบาไฟนิดนึง ผมเบาไฟนิดนึงผมเริ่มปรุงคุณผู้ชมผมปรุงอะไรไม่ยากเลยคุณผู้ชม นะครับอันนี้มันปริมาณ2จาน นะครับผมใส่ซอสถั่วเหลืองประมาณสัก ประมาณสักนี่1ช้อนไปเลยเต็มๆอีกนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่ามัน2จาน1ช้อนเต็มๆแล้วก็น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอย2จานก็อัดไป2ช้อนเลยครับผม ความน่ารับประทานความเยอะมันคือน้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลเล็กน้อยลืมใส่น้ำตาล น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะครับประมาณสักครึ่งช้อนพอเพราะว่าน้ำมันหอยมันมีความหวานของมันอยู่แล้วคุณผู้ชม มันจะมีน้ำมันลอยๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจแบบนี้คือดีครับคือดี คือดีจะทำหมูกระเทียมไข่คนต้องมีน้ำมันเยอะๆคือดีเดี๋ยวดูนะน้ำมันเยอะๆแบบนี้นะอย่าใช้น้ำมันน้อยนะ มันเป็นเมนูที่ไม่ต้องถามถึงสุขภาพนะอันนี้เอาอร่อยนะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็ต้องน้ำมันหอยเยอะๆเวลาน้ำมันมันหอยมันเนี่ยมันเป็นไอที่เอามาคลุกกับกระเทียมเนี่ยมันจะอร่อยมากแล้วก็ไข่คุณผู้ชม คนสักหน่อยใส่ลงไปครับ น้ำมันเยอะๆแบบนี้แล้วค่อยๆคนคุณผู้ชม โอ้แบบนี้เลยให้มันมีน้ำมันแบบนี้ แบบนี้แบบนี้คุณผู้ชมแบบนี้ไข่เยิ้มๆอย่างนี้ ถ้าน้ำมันไม่เยอะมันจะเกาะเป็นแผ่นหมดเลยพอน้ำมันเยอะๆมันจะเยิ้มๆแบบนี้คุณผู้ชมนี่แบบนี้ นะครับอย่าให้สุกมากครับปิดไฟเลยครับ แบบนี้ครับ นี่แหละครับคือข้าวหมูกระเทียมไข่ข้นน้ำมันเยิ้มที่เขากำลังฮิตกัน นี่นะครับแล้วมันต้องเยิ้มๆอย่างนี้น้ำมันมันต้องเยอะๆแล้วมันเยิ้มๆอย่างนี้แล้วราดลงไปบนข้าวคุณผู้ชม โอ้ยสุดติ่งกระดิ่งระฆัง มันน่ากินแบบสุดๆเลย ขอน้ำปลาพริกอีกถ้วยหนึ่ง อะไรก็หยุดไม่อยู่ จัดกันนะผมคงพูดได้แค่นี้แหละ น่ากินมาก